กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโยกังทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมจะพามา แต่คือตอนนี้ปลอกแขนมันบวก9แต่ผมอยากได้บวก10นะครับแต่ ทุกคนผมอยากลองอะไรหน่อยวะ ผมรู้สึกว่า ดวงผมมันจะมากับ การบวกสดๆว่ะทุกคน เอาเลยปะล่ะ นะครับก็คือ วันนี้ก็จะมาลองคือจะเป็นปลอกแขนนะครับปลอกแขนเซน6นะครับซึ่ง ตอนนี้เป็นบวก9แล้วเป็นของไมยูจินครับถ้ามันติดก็เดี๋ยวผมจะใส่ จะแปลสินะครับ อ่ะโอเคครับไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าทุกคนนะ คือ ตั้งแต่เราข้ามรัวๆบวก12บวก13รัวๆภูมิต้านทานมันก็มีไปทุกคน อยู่กับคำว่า ถ้ามันติด ถ้าเขาจะให้เราติด มันก็ติด ใช่ไหมทุกคน ถ้ามันจะไม่ติดข้ามยังไงใส่เป็นชั่วโมงมันก็ไม่ติด ทุกคน ผมขออนุญาตเล็งหินก่อนนะครับปึ๊บ คือ หินก็เอาแบบเดิมเลยทุกคนเอาแบบเหมือนยันข้ามอ่ะ คือมันก็หินมันก็มีหินไม่กี่แบบทุกคนก็มีแบบยันข้าม แล้วก็แบบ ที่ชอบ แล้วก็แบบหินดีเลย์หินแหลกไม่ก็จะเป็นดูยันมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่า มันก็พอมีส่วนที่จะดูได้นะ ผมมองว่ามันก็พอมีส่วนที่จะ เอาไว้แบบเอาไว้เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจได้ นะครับ มันดีดไวเกิน อันนี้ก็ไวไปนิด ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้น่าจะแตกทุกคน อันนี้ก็น่าจะแตกครับโดยจากประสบการณ์แล้ว ที่มันขึ้นมาแบบนั้น รู้สึกว่าหินวันนี้นี่คือยังหายากอยู่นะ ไม่เหมือนเมื่อตอนที่ผมทำเกราะนะครับ เกราะนี่คือไวอยู่นะ หาหินได้ไวครับ อ่ะไปใกล้ๆพี่โรสเหล็กไหลนะครับ อ่ะ โอเคอันนี้แหละ ติด10ไปเลยทุกคน มาดูหินเรามาดูยัน โอเค3 2 1
당연한 일 아닌가?
เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ย ไม่เข้าใจอุ้ยยันพี่กิฟนะครับทุกคนอุดหนุนร้านพี่กิฟด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหทุกคน ข้ามแทบตายสุดท้ายมาบวกสดทุกคนครับไปแล้วครับทุกคน สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปเหนือธรรมชาติแบบนี้สาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องออนไลน์หายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ